Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. Just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
สนับสนุนช่วงนี้โดยเม็ดแตงช็อปร้านเติม Robux ระบบ ID Pass บริการรวดเร็วทันใจ แล้วยังมี ID ไก่ตันขายด้วยนะ
โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Bee Swarm อีกแล้วนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็จะถี่ๆหน่อยนะครับผมเนาะเพราะว่าเขามีอีเวนต์บีมัดนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เมื่อวานนะครับได้มีการ stream ไปแล้วนะครับก็คือทำ quest เบื้องต้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบาง quest ก็เสร็จหมดแล้ว อย่างเช่น Bee Bear ตัวนี้นะครับพี่ก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็มีน้องๆหลายคนที่ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับหรือว่าเสร็จก่อนพี่ไปแล้ว แต่ว่าบางคนยังทำไม่เสร็จนะครับผมเนาะหรือว่าไม่มีเวลาทำนะครับผม แล้วก็ทำไม่ได้นะครับมีหลายเหตุผลแหละนะครับผมเนาะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอธิบาย quest ของ Bee Bear นะครับเฉพาะ Bee Bear เท่านั้นนะแล้วก็ของ NPC ตัวอื่นน่ะเดี๋ยวพี่จะทำแยกเป็นคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค <coughs> นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับพอดีลืมนะครับแคปรูป quest ไว้นะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็น quest ของวิกิพีเดียให้ดูแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค quest แรกนะครับผมเนาะที่รับจากตัว Bee Bear เลยนะครับผมเนาะก็คือ quest ที่ได้ทำการเดินเข้ามาสำรวจนะครับตอนแรกไปแล้วนะครับชื่อว่า Robotic Bee Mut นะครับผมเนาะเป็น quest ที่ง่ายๆเลยนะครับ quest เริ่มต้นเลยนะครับผมเนาะตัว quest เนี่ยอันแรกนะครับเขาให้เก็บนะครับ red pollen 10,000นะครับผมเนาะแล้วก็ เก็บ white pollen 10,000แล้วก็ เก็บ treat นะครับผมเนาะเก็บ treat ก็คือไอ แบบเนี้ย treat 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 นี่แบบนี้นะครับผมเนาะก็ 1 อันนะครับได้ที่มัน collect จาก field นะ แต่ว่ามีเพื่อนนะครับเขาบอกมาบอกว่าเฮ้ย treat เนี่ยหรือว่า quest ที่มันขึ้นด้วยcollect หรือว่าต้องเก็บอะไรเนี่ย เราสามารถไปกดจากตู้นะครับ หรือว่าซื้อเอาตาม ที่มันจุดขายก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองไปดูแล้วกันนะผม treat นี่อ่ะเก็บได้แล้ว quest 1เสร็จแล้วนะ ต่อไปฮะ quest ที่2นะครับชื่อ quest ว่า let's get festive นะครับ let's get festive <laughs> สำเนียงมาเต็มนะครับผมเนาะวิธีทำนะครับอย่างแรกเลยนะครับเขาเขียนว่า make นะครับ10,000 honey ก็ง่ายๆครับ คุณก็แค่เก็บ pollen ไป นะครับคุณจะไป convert ก็ได้ครับ หรือว่านับจากการ ที่มัน instant ก็ได้ไม่มีปัญหานะมันนับเป็นการ make หมดนะครับผมเนาะแล้วก็อันที่2ครับก็คือเก็บ 50 pollen from นี่ field นี้ครับ Dandelion นะครับผมเนาะเก็บ 50 pollen นะฮะเอ้ยไม่ใช่ 50 5,000 pollen นะครับ from Dandelion ตรงนี้ฮะก็คือ field นี้เลย นะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาครับ use 10 snowflake นะครับผมเนาะก็คือตัวนี้นะที่เป็น รูปเหมือนกับเกล็ดหิมะนะครับผมใช้งานมันนะครับจะลากออกจาก กระเป๋าตรงนี้ก็ได้นะครับลากออกมาแล้วปล่อยลากออกมาแล้วปล่อยหรือว่าจะมาวางที่ shortcut ครับแล้วก็กดให้มัน auto ก็ได้นะ10 อันแล้วก็หยุดนะครับผมเนาะแล้วก็ อย่างที่4นะครับอย่างที่4ก็คือการเอา treat นะครับเอา treat เนี่ยไปให้กับผึ้งกินนะครับผมเนาะก็คือลากไปใส่ผึ้งอ่ะป้อนอาหารมันอ่ะเดี๋ยวดู นะบางคนอาจจะเป็นภาษาไทยนะก็คือการป้อนนะครับผมเนาะก็คือ feed ไปเราใส่เลข5แบบนี้นะ5แล้วก็ feed ไปนะครับผมเนาะก็เสร็จ quest แล้วก็เขาบอกว่า admire นะครับ black bear honey wheat นะครับผมเนาะนะผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเนาะก็คือนะครับให้คุณมาใช้งานตรงนี้ฮะเนี่ยเปิดใช้งานปุ๊บนะครับผมเนาะมันก็จะขึ้นเป็น quest นะครับแต่ก่อนหน้านั้นคุณต้องทำ quest ของ NPC หมีดำให้เสร็จก่อนนะ quest ของบีมัดอะ NPC สีดำนะครับผมเนาะ นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็น quest ที่3นะครับชื่อว่า The Joy of Buying นะครับผม The Joy of Buying นะผมเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับเขาให้เก็บ นะฮะ pollen นะครับ field ไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะ คุณจะไปเก็บ field ไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับผม 50,000 pollen นะ pollen นะไม่ใช่ honey นะ pollen หมายถึงกระเป๋าขวานะผมไม่ใช่ช่องซ้ายนะเดี๋ยวจะขยายให้ดูขวาคือ pollen นะครับซ้ายคือ honey นะครับผมเนาะแล้วก็100 honey token นะครับเก็บ100 honey token นะฮะก็คือเวลาคุณฟาร์มไปเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าโทเค็นแบบนี้เห็นป่ะที่เป็นรูป honey อ่ะเนี่ยคุณก็เก็บไปเลยฮะ100โทเค็น นะครับผม ก็ มันเกี่ยวกับพวกหน้ากากนู่นนี่นั่นด้วยนะคุณเปลี่ยนให้เหมาะสมแล้วกันถ้าจะเอาไวนะหรือว่าจะไม่สนอะไรก็ ฟาร์มไปได้เลยครับเดี๋ยวมันก็นานๆ drop มาหรือว่า drop มาเองนะครับผมแล้วก็นะครับเก็บ moon charm นะครับเก็บ moon charm moon charm ก็หน้าตาแบบนี้นะครับก็คือไอโทเค็นรูปพระจันทร์นะครับที่เราเก็บได้ช่วงกลางคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีต้นไม้ตอนกลางคืนหรือว่าการเก็บหิ่งห้อยก็ได้นะครับผมเนาะ แล้วก็เก็บ snowflake ครับ snowflake นี่ฮะเห็นป่ะมันร่วงแบบกับพื้นแบบนี้ฮะให้เราวิ่งไปเก็บเลยครับ25ชิ้นนะครับผมเนาะ25ชิ้นก็จะ น่าจะเสร็จ quest นะครับผมเนาะและต่อไปนะครับก็คือเก็บนะครับ3 gingerbread bear นะครับ3 gingerbread bear ครับ gingerbread bear คืออะไรฮะก็คือไอ้รูปขนมปังขิงหน้าตาแบบนี้ฮะนี่ เขาให้เก็บ3ชิ้นนะครับผมเนาะเก็บยังไงฮะสามารถไปตี monster ทั่วไปได้เลยครับผมเนาะโอกาส drop มีนะครับมีโอกาส drop เนี่ยพี่ก็ตีพวกตัวธรรมดาพวกนี้แหละนะก็ drop เหมือนกันนะครับแล้วก็ ใน stream ด้วยมั้งนะครับนี่พี่ตีไอตัวเนี่ยไอ rhino นะครับหรือว่า ladybug นี่แหละก็ได้เหมือนกัน นะครับผมเนาะนี่ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาส drop นะมันไม่ใช่ว่าตีได้ทุกตัวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปครับ deliver นะครับผมเนาะ preset นะครับผมเนาะคืออะไรฮะคือการเอากล่อง preset ครับไปให้ NPC ตัวไหนก็ได้นะครับไปให้ NPC ตัวไหนก็ได้ ส่วนตัว preset นะครับก็ได้มาจากการซื้อแบบนี้ฮะด้านขวามือนะครับหรือว่าได้จาก NPC นะครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าได้มาจากกล่อง NPC หรือว่าการเปิดตัว Gift Box นะครับผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันไม่ได้สังเกตเลย แต่ว่าได้ชัวร์ๆเลยก็คือการซื้อนะครับแล้วก็ quest ของ Bee Bear เองครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไปได้ใน quest ที่4นะครับผมเนาะแล้วก็นะครับ quest ที่หลายๆคนนะครับน้องๆหลายคนเนี่ยถามกันมากเลยนะครับชื่อ quest ว่า purchase two item from Bee Bear นะครับ catalog นะครับผมเนาะก็ให้เปิดตรงนี้ฮะเปิดตรงนี้มานะแล้วก็ซื้อของในเนี้ยครับแลกของในเนี้ยครับผม2ชิ้นอะไรก็ได้นะครับผมเนาะถ้าเป็นถูกๆเลยก็จะเป็นพวก Royal Jelly นะครับหรือว่า จะเป็นก็ดูเอาแล้วกันนะใช้ Snowflake ซื้อไปก่อนนะครับผมเนาะ10 บาทเอ้ย10 ชิ้น50 ชิ้น100 ชิ้นอะไรเงี้ยก็แลกไปแค่2ชิ้นนะผมเนาะก็เป็นอันจบ quest ที่3นะครับของ Bee Bear นะครับผมเนาะต่อไปนะเป็น quest ที่4นะครับชื่อว่าThe Gift of Gift นะเป็นไง Gift of Gift กันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ quest แรกนะครับผมที่เขาให้ทำนะครับก็คือการ convert นะครับผมเนาะ150,000 pollen at hive นะครับก็คือเราก็เก็บ pollen ไปปกตินี่แหละ เนี่ย เก็บ pollen ไปปกติเลยนะครับเก็บไป 150,000 หรือว่าเก็บจนเต็มกระเป๋าก็ได้นะครับผมเนาะแล้วก็ไป convert ที่ hive นี่กด E เพื่อเป็นการ convert อะไรแบบนี้นะฮะก็ยอดต้องได้ประมาณ 150,000 ไม่ได้ประมาณหรอกตัวเลขกลมมาแหละ 150,000 pollen นะครับผมเนาะก็เก็บมาใช่ป่ะในกระเป๋าเรามี 150,000 pollen ปุ๊บเรามา convert เลยเนี่ย quest ผ่านนะครับอันที่ 2 ก็คือการเก็บ 10 moon charm นะครับ moon charm ก็รู้จักอยู่แล้วเนาะก็ไอ item ไอโทเค็นรูปพระจันทร์นะครับที่มาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยปลูกต้นไม้ต้นเดียวก็ได้แหละปลูกต้นไม้ตอนกลางคืนนะ น่าจะได้ถ้าดวงไม่เกลือพอนะครับผมเนาะ อันที่ 3 ก็คือเก็บนะครับ25 token from sprout นะครับก็คือ 2 อันเนี้ยก็คือเหมือนเป็น quest เดียวกันนี่แหละ นะครับผมเนาะ sprout ก็คือต้นอ่อน นะเราสามารถปลูกกลางคืนได้ใช่ปะแล้วพอมันแตกอ่ะเราก็เก็บโทเค็นเนี่ย token from sprout ก็คือ moon charm นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็อันที่ถัดมานะครับเป็นอันเท่าไหร่เนี่ยอันที่4นะครับเขาบอกว่าให้feed 25 blueberry to your bee นะครับก็คือป้อนบลูเบอรี่25 ชิ้นนะครับผมเนาะแล้วก็อันต่อไปก็คือป้อน sunflower 25 ชิ้นเหมือนกัน นะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมเป็น check Mother Bear นะครับ Gingerbread House นะครับผมเนาะก็อันนี้ต้องทำ quest ของ NPC Mother Bear เสร็จก่อนนะครับผมเนาะ NPC มาแม่หมีอ่ะ quest แม่หมีเสร็จปุ๊บนะครับผมเนาะมันจะปลดล็อกตรงนี้ฮะเป็น Gingerbread House นะครับให้เรากด E นะครับเพื่อเป็นการเช็ค inside นะครับผมเนาะทุก 2 ชั่วโมงเราจะได้ ขนมปังขิงเนี่ย1ชิ้นทุก 2 ชั่วโมงนะทุก 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงต่อ 1 ชิ้น นะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับเขาบอกว่า Open นะครับ2 Gift Box นะครับผมเปิดกล่อง นะครับเปิดกล่อง2 Gift Box นี่นะครับผมนี่ Gift Box ก็หน้าตาแบบนี้ นะครับผมเปิดกล่อง 2 กล่องนะครับก็ 1 2 ไม่ต้องไปหานะครับผมเนาะกล่องมันเริ่มที่ 3 เลย 3 อยู่ตรง field cover นะครับผมเนาะแล้วก็ 4 อยู่ตรงปืนใหญ่สีแดงนะครับผมเนาะนี่การที่จะเปิดกล่องพวกนี้ได้นะครับ เราต้องทำ quest นะครับเราต้องทำ quest ปลดล็อกเหมือนกับส่ง quest ไปแล้วNPC 3 ตัว NPC 4 ตัวอะไรประมาณนี้ถึงจะเปิดไอกล่องพวกนี้ได้นะครับผมเนาะถ้าผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อไปฮะ quest ที่ 4 จบนะ ต่อไปเป็น quest ที่ 5 นะครับผมเนาะ quest ที่ 5 ชื่อว่า อะไรอะ decorating นะครับ for diver นะครับผมเนาะนี่เป็นไงอันนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับเป็น quest ที่ 5 อันแรกเลยนะเขาบอกให้เก็บนะครับ300,000 red pollen นะครับผมเนาะก็ไปเก็บที่ field สีแดง field ไหนก็ได้ นะครับผมเนาะแล้วก็ อันที่ 2 นะ 300,000 pollen from spider นะครับผมเนาะหลังจากที่แดงเสร็จแล้วนะครับผมเนาะเราก็ไปเก็บที่ spider ต่อนะครับอีก 300,000นะครับผมเนาะโอ้ยมีใครวะโอเค มาเก็บที่ spider 300,000นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เก็บนะครับ100 haste token นะครับ haste token ก็เป็นโทเค็นที่เพิ่มความเร็วให้เราอ่ะที่มันเป็นรูปวิ่งอ่ะเห็นป่ะถ้าเรามี hasty หรือว่านินจาเยอะๆนะครับก็จะเก็บได้ไวนะครับผมเนาะแล้วต่อมานะครับก็จะเป็น snowflake เหมือนเดิมฮะ snowflake ตานี้เก็บ100ครับนี่แบบนี้ฮะเก็บ100ชิ้น ปึ๊บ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 อะไรเงี้ยก็จ้องดูให้ดีแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็อันถัดไปครับผมเนาะ collect 3 token from Brown Bear Stocking นะครับผมเนาะ Brown Bear Stocking คืออะไรนี่ฮะเหมือนเดิมฮะต้องทำ quest ของBrown Bear ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับเพื่อปลดล็อกตัว stocking ตรงนี้นะครับก็คือกดไปเลยนะครับผมเนาะแล้วมันก็จะมี item โผล่มาแบบนี้เห็นปะ เนี่ย เปิบเปิบเปิบนะครับผมเราก็เก็บไปเลย3ชิ้น item อะไรก็ได้นะครับเขาไม่ได้กำหนดไว้นะครับต่อไปนะครับก็เป็นการ summon and defeat นะครับผมเนาะSnow Bear นะครับเลเวล2นั่นหมายความว่าคุณต้องทำ quest ของ Panda Bear เสร็จแล้วปลดล็อกแล้วนะครับผมเนาะก็มาเปิดเรียกหมีตรงนี้ฮะนี่ เปิดเรียกตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่2นะตัวแรกยังไม่ quest ไม่ผ่านนะครับผมเนาะอันนี้ผมเป็นตัวที่3แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน เปิดเลยก็ได้มั้ง โอเคนี่ฮะก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับแต่ว่าที่ผ่าน quest จะเป็นเลเวล2นะ ส่วนใครตีไปก่อนหน้านั้นแล้วก็น่าจะผ่านเลยนะครับผมเนาะนี่ตี snow bear นะครับก็จะได้ เกล็ดหิมะเยอะอยู่นะครับผมเนาะก็ถ้าใคร จะฟาร์มนะครับก็เลี้ยงมันนะครับผมพอมันจะใกล้จะตายปุ๊บก็ออกจาก field พอมันใกล้จะตายปุ๊บก็โดดหนีหรืออะไรประมาณนี้แหละไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่านะ แต่มันมีเวลาของมันนะแต่มันมีเวลาของมันเพราะว่าเราเน้นเก็บ snowflake นะเราไม่จำเป็นต้องตีให้มันตายแต่ว่าเลเวลมันก็ต้องถือระดับหนึ่งเนาะมันจะได้หลายๆรอบนะฮะ แล้วก็ purchase 4 item from bear catalog นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือซื้อของในนี้นะครับเพิ่มอีก2ชิ้นเพราะเราซื้อไปแล้ว2ถูกปะซื้อเพิ่มอีก2ก็จะเป็น4นะครับไม่ใช่ว่าซื้อใหม่4นะ ซื้อเพิ่ม นะครับผมเนาะโอเคต่อไปเป็น quest สุดท้ายอันนี้แหละ quest สุดท้ายแล้วนะครับผมเนาะคือ quest ที่5นะครับก็คือจบของBee Bear นะครับ quest แรกไออะไรวะ part แรกนะครับ part 1 Bee Bear ก็น่าจะจบประมาณนี้นะมีแค่5 quest เดี๋ยวรอ part หลังนะครับน่าจะมาเพิ่มอีกนะครับไม่รู้ว่าปีนี้จะมีกี่ quest นะครับผมเนาะด้วยส่วนตัวแล้วนะครับ quest ของปีนี้มันค่อนข้างง่ายนะค่อนข้างง่ายนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเนาะ พยายามทำดูนะครับผมเนาะได้ของรางวัลมากมายนะครับ gingerbread bear ตั้งหลายอันนะครับผมเนาะแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับได้ตัว Glitched Dice นะครับผมซึ่งเป็น quest เกี่ยวพันกับ เป็นเคสเกี่ยวพันนะครับของ ตัวหมีตัวใหม่นู่นนะครับ Robo Bear นะครับผมเนาะก็ใครที่ยัง ทำ quest อะไรไม่ครบก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าข้อมูลตรงไหนของพี่ผิดพลาดนะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์กันได้นะติชมกันได้นะครับผมเนาะไม่มีอะไรถูกไปซะทั้งหมดนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับผมเนาะแล้วก็กดติดตามนะครับหรือแม้กระทั่งจะสามารถกดเป็นการ thanks ให้พี่ก็ได้นะครับผมเนาะโอเคบ๊ายบายครับ